เซฟเรียบร้อย กดกัน ปึ๊บ โอเค เราก็ลงไปข้างล่างใช่ไหม ปึ๊บ จะได้ไปย้อนอดีตสักที เคโทสมาที่นี่เพื่อว่าต้องย้อนอดีตกลับไปฆ่าซูสตอนแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าเราโดนแทงตอนแรกไง แล้วเราก็ตาย ไม่ใช่ ย้อนกลับไป ย้อน กลับไปอีก ไปจนภัยมาไกลเหลือเกินเรา นี่แหละ นี่ ถึงแล้ว โอเค โอ้ย โอ้โห ติดบอส ตัว รีบเลย รีบเลย ไวมาก มันไว มันไว เวลามีนับนะครับ 20 วิ กว่าจะดึงเสร็จ โอ้โห กู 19 16 15 เขี่ยไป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  เฮ้ย เดี๋ยวดิวะ เดี๋ยวดิวะ เร็ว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  5 4 3 ทัน
Even now, as you draw your last breath, you continue.
มาแล้ว กูมาฆ่ามึงแล้วไอ้สุด ไม่ต้องเลย นี่ฆ่ามาจากอนาคต ไม่ใช่ดิ อดีตหรือเปล่าวะ อนาคต เออ อะไรนะ
How can this be?
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย
Sisters of Fate have aided you.
ทำไมถึงมี2คนวะ
Unexpected.
โอ้นี่เจ้าย้อนเวลางั้นเหรอ แน่นอน มาฆ่าแกนี่ไง
I underestimated you.
ดูถ้าจะจริงเสีย
Mistake I do not
งั้นก็ต้องมาเจอกันเลย นี่ พลังสายฟ้า ย่า โอ้โห ปิวเลย เคโทษเอ้ย โอ้โห ไปสู้ข้างบนนะฮะ สนามสู้ ประลองครั้งนี้เจอซุดนะครับ เคโทษปะทะซุด ดาบโพลิมปัส กับ พิสุทธิ์ หนวดขาว หนวดขาว เออว่าหนวดขาวในวันพีซไปเลย คนละเรื่องนะคนละเรื่อง มาเด้ อยู่ไหนวะ ขยายใหญ่เหรอ อย่าบอกนะขยายใหญ่อะ โอ้โห น่าเกรงขามจริงเชียว โอ้โหตัวใหญ่เบ้อเลยครับ มาซิ ตัวโคตรใหญ่เลย อะไรเนี่ย สู้ยักษ์เหรอ โอ้สายฟ้า Thunderbolt เปิดการ์ด Thunderbolt ทำลาย monster ที่ใหญ่ได้บนสนาม เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะอะไรวะ โอ้โห มันไปเอาตัวอะไรมาเนี่ย โอ้โหมันให้ใช้แต่ดาบโอ้ยตายแล้วนะ โอ้ย โอ้ย นี่แน่ ไม่เอาดาบโพลิปัสได้ไหม โอ้ย รักมากมาย รักมากมาย ทำไมมึงเสกตัวนี้มาวะ ทำไมถึงเสกตัวนี้มา ก็โดนไปสิ พี่โทษไม่ใช่พี่โทษเลยพี่ซุด เฮ้ย โอ้เย่ โย่ โอ้ โอ้ย โอ้ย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  โอ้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 ยแม่งเอ้ย ตีไม่หยุดเลย ตีไม่หยุดเลยนะ ช็อตนี่แน่ สุดแม่งกัด แม่งเอ้ย เอาไซเรนไปกินนี่ เอ้ย อ้าวอ้าว อ้าวไม่หายไม่หายอะไรวะเนี่ย โอ้ย ตายกูตายอย่างงี้ นี่ โอ้ยมันโอ้โหไม่ต้องตีไอ้ตัวนี้ไปด้วย นี่ เอาไปเลย รักมากมาย เย้ ยังไม่ตาย รัก มากมายนี่ เพิ่มทีนิดทีนิด ก็ใจเย็นสิกูตีอย่างเดียวเลยแม่งเอ้ย นี่เนี่ยตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่ <laughs> รักมากมายอีกแล้วเอาไปนี่ยังไม่มืนอีกเหรอ ช็อต ไอ้ซูดเอ้ย นี่ เอาไป พง อีกหนึ่งตัว แม่งมืนนานอยู่แล้ว นี่แน่เมื่อไหร่จะตายวะ เป็นบอสแล้วนะแม่งง่ายก็กระจอกไป นี่แน่ ช็อต เอาไปกิน ช็อต ช็อต เอาไป นี่แน่รักมากมายอีกแล้ว เอาไปอีก อย่า ไม่มึนอีกอะ มันจะเป็นดาบภูริปัตตลอดเลยเฮ้ยมึนแล้วมึนแล้ว นี่ขึ้นนี่ดูดพลัง อย่า เป็นไงล่ะ ตัวเล็กลงแล้ว มาดิ ตัวหนึ่งหนึ่งดีกว่า ตัวหนึ่งหนึ่ง โอ้ย โอ้โห นี่ เอาไปดิเอาสิสุดเอ๋ยสุดโอ้ย บล็อกวะ แม่งเจ็บโอ้ย นี่ นี่ เจอพลังช็อตหน่อย สายฟ้ามึงเป็นสายฟ้ามึงโดนช็อตได้ไงวะ งงมากสายฟ้าโดนช็อตใช้สายฟ้าแต่โดนช็อต คืออะไรเนี่ย นี่แน่ ไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นนี่นี่ นี่ นี่ เฮ้ย โอ้ย
Powers are no match for me.
เอาดาบกู เดี๋ยว ดาบตู้ โอ้ย เฮ้ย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 อะไรวะ บั๊กเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหแม่งไวมากไวมาก ต้องพลังก๊อตโหมดก๊อตโหมด แม่งหนีวะ ไม่ได้ละ ยิงเลยธนู บล็อก การโอ้โหมันแม่งบล็อกไว้ว่ะ โอ้โหบล็อกไม่อยู่อันนี้ รู้เรื่องเลยอย่าบล็อกครับ อันนี้ได้อยู่มั้ง เฮ้ย บล็อกโอ้โห โอ้ย แม่งบล็อกไม่ได้ว่ะโอเค รู้เรื่อง อะไรนักหนาแล้ว นี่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  นี่ยา จะตายแล้วกูเนี่ย ยา เย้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 โอ้โหชิบหายแล้วกูเอ้ย หลบหลบไปดีหลบไปดี โอเคมา ให้มันตีก่อนให้มันตีก่อน โอ้ย หลบโอเค ทีนี้ทีนิดยา เชียร์จะตายแล้ว โอ้ย โอ้ยยา โอเค มา
Your powers are no match for me.
เอ้ย ดาบ กว่าจะได้ ไอ้บ้าเนี่ย นี่ นี่ นี่แน่ เฮ้ย มันไม่โอ้โหแม่งเอ้ย สุดไอ้สุด หลบ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห เอ้ย ใจเย็น เฮ้ยโอ้โหท่าอะไรวะเนี่ย คือแม่งดาบโพลิปันนี่เราบล็อกไม่ได้เลยครับ ต้องกิ้งหลบอย่างเดียว เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว โอเคเมาแล้ว เอาดาบมา เอาดาบมา นี่แน่ นี่ เอาละศึกนี้ เคโทสต้องชนะสิวะ มา
Not let you destroy Sparta.
เอาหินไปกิน ย่า เหมือนเดิมรอบนี้ สเต็ปเดิมโอ้ยโอ้ย สายฟ้า โอ้โหแม่งสายฟ้าแม่งเร็วอ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคได้แล้วนี่ โอ้ย ลืมอู้กูเว้ย ลืมตลอด เฮ้ย ช็อตไว้ บล็อก เฮ้ย โอ้ย ขวางมา เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ นี่ ต้องแบบนี้ โอ้โหแม่งเอ้ย มึงหลบอ่ะ อย่าหลบ นี่ โอ้โหแม่งบอลจะกดแม่งไม่ทันเว้ย นี่แน่ ช็อตไปเรื่อยๆเฮ้ย มาสายฟ้า โอเค แม่งหลบว่ะ โอ้ยแลกกัน แต่เราจะตายว่ะ ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่แล้ว โอ้โหคุณล้มเหรอเนี่ย หมัดมันแรงจัด นี่แน่ อีกรอบไปดิแม่งขออีกทีดิ มา ไอ้ ลบ มาดิเฮ้ยโอ้ยโอ้ยมึงตบหัวกูเหรอ ตบหัวกูเหรอ ไอ้สุด เฮ้ย เฮ้ย อย่า ต้องดูการเคลื่อนไหวจะดีครับโอ้โหขนาดหลบแล้วเนี่ยเลือดกระเด็นเลย โอ้ยโอ้โหลืมไปบอลสายฟ้านี่หว่า พี่จุ๊บ นี่แน่ โอ้ โอ้ย เจ็บ นี่ ช็อต โอ้ยกิ้งหลบยังโดนอีกเหรอ เกินไปแล้ว ไล่กันไป อย่าเพิ่งตีครบนะเดี๋ยวมัน หลบไม่ทัน ถ้ากด combo ครบมันหลบไม่ทัน อ่ะ ไม่น่าพูดเลย เฮ้ย เอาไปเฮ้ย เอาไป ช็อต สายฟ้า สายฟ้าเหรอ ช็อต เฮ้ย เอาใกล้ๆดี อุ้ย ใจเย็น นี่ โอ้ ทุบ บล็อก เคาน์เตอร์กลับ โอ้ยไม่เคยจำเลยตอนนี้โดนตลอดโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าหลบ ดูมัน เอ้ยหลบเด้ อยู่ทำไมอยู่ทำไม สักทีเด้ขอบคุณ อย่าหลบ อุ้ยติดมุมเมื่อกี้ เฮ้ย บล็อก ใกล้ๆ เฮ้ยหมา โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยโอ้โห เอาจนได้เว้ย เอาดาบกูไปแก้ว
I will show you no
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ โอ้มีบาเรียโอ้ย โอเคได้ นี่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 
Rage of the Titans drive
เมาเมาเมา เฮ้ยเมาแล้วเมาแล้ว นี่ เอาดาบมา เอาดาบมาดิวะนี่ ไป นี่แน่ ทำอะไรวะเนี่ยอันนี้ ยกอันนี้ไป ฮึบจ้า ยกเอามายกเองดีกว่า เฮ้ย
Told you I would make you
ปุ้ม โอ้โหไม่ตายว่ะ ทำอะไรวะน่ะอ้าวลงไปแก้ว ขยะใหญ่แก้วกูเว้ย โอ้ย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  ไอ้สุดบ้าเอ้ย ตัวมันใหญ่เกินไป เฮ้ยข้ายอมแพ้ก็ได้นี่ ลงมาแล้ว เลือดไหล ต้องกดอะไรแน่ๆเลย กดให้ทันนะพี่น้องเต็มตัว
Release me from this torment.
ฆ่าเลย ไม่ได้จะจบไปกันสักที
But your torment
ดีมาก
just beginning.
ไม่ล็อกไม่ กูนี่แหละจะฆ่ามึงเอง ไม่แน่เฮ้ยโอ้ยกดผิดชิบหายแล้ว
But your torment is just beginning.
จัดไป อย่า หักแขน นี่ เฮ้ย ไม่ต้องเอาดาบเลยมานี่ไม่ต้องเอาดาบอ่ะ กูจะฆ่ามึงเอง โอ้ย นี่แน่นี่ ตายซะ
You cannot
อาทิตย์หน้ามาว่ะเอ้ย
Kratos!
จะทำอะไรด้วยเคโทส
Stand against me.
อย่ามายุ่งกับข้า
I do not wish to
ข้าจะปิดชีพมัน
you, Kratos!
เจ้าไม่ควรทำอย่างนี้นะเคโทส
Olympus!
เข้าใจไหม
No, this
อะไรเนี่ยของโคลิปัสสักอย่างนั่นแหละ
started a war you cannot
เจ้าผ่านแล้ว
win.
ที่ทำแบบนี้
Fates have already deemed me victorious.
No, Kratos!
ไม่นะเคโทสอย่าพึ่งหยุด อาทิตย์หน้าเต็มเลยมึง
No!
หนีไปแล้ว โอ้โหดาบเสียบอาเทนาเต็มๆเลยโอ้โหหยุดไว้ไม่อยู่ฮะอาเทนา
Why do you sacrifice yourself?
ทำไมเจ้าต้องมาขวางด้วยฮะ
To save Olympus.
I do not seek to destroy Olympus.
cutscene อ๋อฉาก cutscene แม่งสวยเชียว
Zeus is Olympus.
เจ้าเป็น โห ลิปัสอันที่ดี
He brought this to himself.
Because of fear, Kratos. A fear felt by his father, Kronos. A fear that wrought the great war. A fear that drove Zeus to kill you.
มันคือพ่อของเจ้า นะเข้าใจไหม
His own son.
มองหน้ากูดิ
His son.
Just as Zeus was compelled to destroy his father, Kronos, you are compelled to do the same.
อาเทนาบอกประมาณว่า
No son should destroy his own
พ่อก็คือพ่อของเคโทสก็คือซุดนะครับ
No,
ไม่
I have no father.
ฉันไม่รู้จักพ่อ
God after God will deny you, Kratos.
อาเทนาแม่งเสียสละ
They will protect Zeus.
โทสะเคโทสมัน เยอะกว่านะครับ
Zeus must live so that Olympus may prevail.
เคโทสแบบ โกรธแค้น ที่สุดแล้วอะ อาเทนาก็หยุดไม่อยู่อะ
If all on Olympus will deny me my vengeance, then all on Olympus will die. I have lived in the shadow of the gods for long enough.
ยัง ไงกูจะมาฆ่ามึงอยู่ดิ
The gods has come to an end.
ท้องยังเป็นแผลอยู่เลยน่ะ แหมที่หน้าตายเลย โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนางก็ไปโผล่ในภาค3นะครับ
Remember, Kratos, you have the power to control time itself.
ออกมาแล้วว่ะ เฮ้ย อะไรวะอะไรวะ เฮ้ย save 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 เดี๋ยว โอเค save แรก อันนี้เราต้องไปหมุนใช่ไหม รีบไปรีบไปรีบไป เดี๋ยวถล่มเดี๋ยวถล่ม ดำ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 ขึ้นโอเคไปชุบชุบ ลงมา เอ้ย รีบไปรีบไปรีบไปเร็ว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  หยุดเวลาไว้ก่อน มาอันนี้ เลื่อน เลื่อนไปไหนเดี๋ยววะ โอเค ตรงนี้แหละ ไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค เร็วๆดึงเร็วๆดึงเร็วๆดึงเร็วๆโอ้20แล้ว19 18ทันไหม ดำน้ำ ขึ้น โอเค ขึ้นไป ก่ออะไรแล้วอุ้ย มา ปึ๊บชึบ การบรรดาตรงนั้นถล่มไปแล้วฮะ อย่ามาโผล่ตรงนี้ ไก่อา ไก่อาเป็นคนช่วยเคโทสไว้นะครับ <laughs> ตัวโคตรใหญ่ฮะ เป็นไททันแห่งป่าไม้อะ เคโทสมันตัวโคตรเล็กเลยได้ไก่อามันได้ยินได้ไงวะ
We have been expecting you, Ghost of Sparta.
เจ้ามันอยู่ที่ไงนะฮะสปาร์ตัน
The gods are far too powerful for us to defeat now.
โอ้นั่นไงโดนดึงอยู่นั่นน่ะ
All on Olympus tremble at my name. Zeus is weak. Ares and Athena are dead, and I wield the blade.
เอลิสตาย มันตายไปแล้วเนี่ย
Can win the great war, but not in this time.
เดี๋ยวท่านกำลังจะตาย
Together, we will destroy the petty gods, and we will see Olympus crumble before us.
เคโทสแม่งเล่าทุกอย่างนะมันอะ
Come with me, Gaia.
เฮ้ย เอ้า
Return to my time. Victory awaits.
ดิบดีไปเถอะนี่
We have faced far worse than this one fallen mortal. But we are the gods.
นั่งในพระราชวัง นี่แหละ
We who the mortal worship.
โหหัวเป็นไฟเชียว
We who rule over this land.
มีเฮดิสด้วย
We who will not be swept aside by this petulant fool.
เจ้าจงจัดการไอ้พวกนั้นซะ ประมาณนี้นั่งบัลลังก์เชียว
Put aside the petty grievances that have splintered us for so long.
Unite. We will stand together, and I will wipe out this plague.
ซูดแม่งไม่มีตา ดำเหรอ แม่งตาขาวแต่ เด็ก
Olympus will prevail.
ยันโต ลูกปันแตกว่ะชิบหายละ อะไรเนี่ย เฮ้ย เอาหนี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  วิ่งหนีกันหมดโอ้โห เพราะอะไรล่ะ เพราะไททันกำลังไต่ขึ้นมาไงแล้ว นี่แหละ ปังไททันไกอากำลังขึ้นมาครับ แล้วมากับใครล่ะ มากับเคโทษไง
Son has returned! I bring the destruction!
ฉันกลับมาอีกแล้วนี่จะมาฆ่ามึงอีกแล้วเนี่ย แล้วไม่ใช่ไททันตัวเดียวนะเนี่ย มาไปขยงนะฮะ โอ้โหบ้านเมืองแม่งเผาไหม้โอ้โหเผาไหม้หมดเลย พินาศหมดครับ เทพกรีก เย้ ถือว่าจบแล้วใช่ไหม โอเคจบแล้วครับโอ้โหเกม God of War 2 นะครับมาตั้ง14 part เลย กว่าจะจบได้นะครับยาวนานเหลือเกินนะกินเวลาเป็นเดือนเลยนะเวลาเล่น นะครับ รวมมาถึงที่แบบมันไม่ค่อยว่างจะเล่นด้วยแล้วก็ มาเล่นเกมจนจบได้เนี่ย ถือว่าดีที่สุดแล้วนะ โอเค ต่อไปก็ God of War เป็นภาคอะไรต่อก็ติดตามกันด้วยนะครับผมนะฮะอาจจะเป็นภาคแรกก็ได้ ย้อนกลับไปเล่นภาคเก่าๆก่อนนะฮะ เพื่อให้เป็นเนื้อเรื่องแนวๆแบบเชื่อมต่อกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับเกมหน้า โอเคสวัสดีครับผม